พูดถึงการที่มา งานในวันนี้
ค่ะก็พวกเรา bnk forty-eight ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆ bnk forty-eight นะคะร่วมมาเป็นตัวแทนในงานนี้ค่ะก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็มารอลุ้นรางวัลไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยค่ะ ที่รักแล้วก็ support พวกเราค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะสำหรับงานนี้ก็รอลุ้นค่ะว่าพวกเราจะได้รางวัลอะไร
กันเนาะ
ใช่ค่ะ
งานไหน
ค่ะ
ค่ะเออช่วงนี้ก็มีงานค่ะ ที่สิบ เรื่องล่าสุดของ bnk forty-eight ว่าชุด ส่วนผลงานหลังจากนี้ก็ยังมีเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีคอนเสิร์ตค่ะของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แล้วก็มีคอนเสิร์ตของรุ่นพี่รุ่นที่สองด้วยค่ะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ต graduation ค่ะ
ค่ะก็ชื่อคอนเสิร์ตว่า Last Season นะคะยังไงก็ตอนนี้ก็บัตรขายหมดแล้วนะคะยังไงก็ทุกคนสามารถซื้อชมรับชมแบบออนไลน์ได้นะคะ ก็สามารถดูได้ทางเพจ bnk forty-eight Official นะคะ ลองไปดูกันค่ะ แล้วก็ลองไปจับจองตั๋วชมแบบออนไลน์กันนะคะ
สำหรับบุ๊คเป็นยังไงบ้างครับในฐานะกัปตันคนใหม่ของวง บี เอ็น เค
ก็ค่อนข้างใหม่ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ยังรู้สึกว่า ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ที่พี่จะมาถ่ายทอดวิชาอะไรบ้างลูก
เยอะค่ะจริงๆ ต้องบอกว่าพี่เชอร์ได้ถ่ายทอดงานให้หนูมาตั้งนานมากๆแล้วค่ะ ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ได้รับมอบหมายทำอะไรมากขึ้นค่ะ ก็ได้รับทำ trainee stage ให้กับน้องๆ Gen สี่ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก trainee stage ของน้อง Gen สี่ด้วยค่ะ
กดดันไหมคะ
มีบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่หนูก็จะปรึกษาพี่เชอร์เอาค่ะก็พี่เชอร์ก็ให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลย ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นค่ะ แถมมีแฟนๆที่คอย support หนูอยู่เสมอด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ พี่เชอร์ไม่ดุค่ะ แต่ว่าพี่เชอร์จะมีมาดของเขาค่ะทำให้เรารู้สึกแบบโอเค เราต้องฟังค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ดุเลย
มีอะไรบ้างที่ต้องสอนเรา มีอะไรบ้างที่สอน
แค่ว่าทุกอย่างเลยค่ะ หนูเคยถามพี่เชอร์ว่าจริง ๆ หน้าที่เราต้องทำอะไรบ้าง เขาก็จะบอกว่าทุกอย่างเลยที่แบบว่าเติมช่องโหว่มีช่องโหว่ตรงไหนก็เข้าไปช่วยให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะเขาค่อนข้างจะให้คำปรึกษามากกว่าบอกว่าต้องทำอะไร
ใครใคร แล้วประมาณนี้ของคอนเสิร์ตนี้หน่อยค่ะสำหรับคนที่มีบัตรแล้วยังไงแล้วเออต้องกำบัตรแน่นแค่ไหน เพื่อที่จะได้ไปดูเรา
ค่ะก็ขอ spoil เล็กๆน้อยๆค่ะ บอกเลยว่าคอนเสิร์ต Second Generation Graduation Concert ครั้งนี้นะคะ มีความ special แล้วก็ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ ใครที่มีบัตรอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆเราบัตรโซเอาภายในหนึ่งวันนะคะใครที่มีบัตรอยู่ก็กุมไว้ให้แน่นๆนะคะ บอกเลยว่าเข้าไปแล้วไม่พลาดแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าสนุกแล้วก็ ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้แน่นอนค่ะ <laughs> ต้องแบบว่ากันเอาไว้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ